ครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผม OverKiss Channel ครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็มาเจอกันครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา stream เกมนะฮะก็วันนี้จะมาอ่านมังงะนะครับซึ่งมังงะเนี่ยฮะผมอ่านเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะก็เลยคิดว่าเอามาอ่านลงช่องดีกว่าเออเอาไว้ฟังเองก็ได้เอาไว้คนอื่นฟังด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบอ่านหรือว่าชอบฟังนะฮะก็ช่วงนี้นะฮะโควิดกลับมาอีกครั้งนึงแล้วนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันนะครับอ่ะนะฮะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยดีกว่านะครับผมก็วันนี้นะฮะที่ผมจะอ่านก็คือ อ่าระบบราชานรกนะครับ
ได้โปรดเถอะ ขอเวลาฉันอีกหน่อย ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยจริงๆ ได้โปรดเถอะ แคร่ง
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจ่ายมาซะ หรือจะให้ตัดมือข้างหนึ่งเรียกมาซะ
ทำไมพวกเราต้องจ่ายด้วย ทั้งๆที่คนที่ติดหนี้ไม่ใช่เราแท้ๆ
ฉันไม่ฟังคำแก้ตัวหรอกนะ
ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำอะไรไม่ได้เลย แม่ <laughs>
เดี๋ยวก่อน ฉันเจอเงินที่เธอซ่อนเอาไว้แล้ว ไม่คิดเลยว่าเธอจะซ่อนเงินเอาไว้
ว่าไงนะ
มีเงินแต่ไม่จ่ายหลอกพวกเราหรือไง อย่าทำร้ายแม่นะเอาเท้าออกไปเดี๋ยวนี้ ให้เงินมาแต่แรกก็จบแล้ว แล้วไม่ต้องมาฆ่าตัวตายอีก พี่ชายตอนนี้จบเรื่องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเราก็ไปกันเถอะผมรู้สึกหิวข้าวแล้วแหละ
เงินนี่มาจากไหนกัน แม่ ดูนี่สิ
เอาเงินนี่ไปเริ่มต้นใหม่ซะผมช่วยได้เท่านี้แหละ
แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่เป็นไรเหรอ ลุงคนนั้นใจดีจัง เขาไปไหนแล้วล่ะ
อ้าว ชื่อของฉันคือซุยวูซานไม่ได้เป็นคนรวยเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น หากว่าถามว่า ทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นหรอ ฉันก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้นเอง ใช่แล้วล่ะมันก็เป็นเหตุผลง่ายๆแบบนี้แหละ ชีวิตของฉันน่ะหรอ ชีวิตของฉันมันน่าเศร้านะ ฉันจะอยู่ต่อไปทำไมฉันยังไม่รู้เลย
เป็นอะไรไปสาวสาวกำลังรออยู่พวกเราไปกันนะ
ในที่สุดก็มาสักที เรารอกันตั้งนานแน่ ช่วยหูทำไมมาช้าแบบนี้ล่ะ
บางทีผมก็เริ่มรู้แล้วล่ะนะว่าจะมีชีวิตต่อไปทำไม ชนแก้ว แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่านี่จะเป็นวันสุดท้ายของผม สิบนาที แปดนาทีสุดท้าย ห้านาทีสุดท้าย สงสัยผมจะกินเยอะไปหน่อย อืมที่นี่ที่ไหนเนี่ย สองนาทีสุดท้าย ห้าสิบสี่วินาทีสุดท้าย ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยหาทางกลับบ้านเอาแล้วกัน และแล้ว สิบวินาทีสุดท้ายก็มาถึง โครม หนาวมาก ทำไมถึงได้หนาวแบบนี้ นี่เรา ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ตายแบบนี้นี่มันแย่ชะมัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตายแล้วทำไมยังพูดได้อยู่ล่ะ นี่ฉันเป็นวิญญาณเหรอ แบบนี้นี่เองเป็นผีสินะ แปลว่าตอนนี้ฉันตายแล้วสินะ แล้วตอนมีชีวิตอยู่ก็ทำเรื่องชั่วไว้เยอะด้วยสิ แต่ยังไงก็ช่างมัน ก็คงจะอยู่นรกไม่กี่ปีแล้วก็ไปเกิดใหม่นะมั้ง ขอดูหน่อยเถอะว่าทำไมถึงชนฉัน อะอะไรเนี่ย นี่มันเมาแล้วขับนี่วะ นายรอฉันก่อนเถอะ เดี๋ยวโดนฉันหลอกแน่ จะทำให้กลัวผีตลอดชีวิตเลยคอยดู เฮ้อแย่ชะมัด เละไปหมดเลย แต่ก็ช่างเถอะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ เฮ้ยอย่าข้ามศพสิวะมาช่วยกันยกหน่อย อ้าวเออ ทำกันโหดร้ายชะมัด ฉันจะจำหน้าพวกนายทุกคนเลย ทำไมยังไม่มาอีกนะฉันก็ตายตั้งนานแล้วนี่นา โอ้มาแล้วสินะ อะอะไรนะ เฮ้ เฮ้ นี่นี่มันคืออะไรกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ การประสานเสร็จสิ้น ขอแสดงความยินดีประสบความสำเร็จ ระดับเลเวลศูนย์ ระดับชั้นจิตเร่ร่อน ปลดล็อกภารกิจ ภารกิจตำนาน ภารกิจแรก มีพื้นที่ของตนเอง จงไปสร้างพื้นที่ของตนเอง และตำนานจะเริ่มใหม่ตั้งแต่บัดนี้ เงื่อนไขภารกิจ สร้างพื้นที่ระดับแรก รางวัลก็คือ หนึ่งพัน คะแนน
หุบปาก
จงฟัง ข้าคือระบบนรก ท่านสามารถเรียกข้าได้ทุกเมื่อ
ทำไมแกถึงรู้จักฉัน แล้วระบบนี่มันคืออะไร
ระบบนรกนี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้าสามารถพัฒนาเป็นราชานรกได้ จากวิญญาณนับพันดวง คุณถูกเลือกให้เป็นราชานรกเพียงคนเดียว
ข้าเนี่ยนะจะเป็นราชา ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ
ไม่หรอก นายเกิดมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นายเข้าไปอยู่ในกลุ่มม้าดำและคอยหาเพื่อน ตอนนายอายุสามสิบสามปีก็อยู่อย่างเร่ร่อน แต่ไม่มีใครที่จะสนใจนายเลย ความภักดีของนายเป็นเรื่องตลกของคนในกลุ่ม อยู่อย่างโดดเดี่ยว มีแต่ความว่างเปล่าในจิตใจเสมอมา ไม่มีจุดหมายในชีวิต แม้ตายก็ไม่มีใครเหลียวมอง แต่ตอนนี้นายสามารถหาบริวารด้วยตัวของนายเองได้แล้ว
หุบปากเดี๋ยวนี้ นายรู้เรื่องของฉันทุกอย่าง
ในอดีตนายเป็นราชานรก ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ และนายก็เป็นคนพิเศษ
หมายความว่าฉันคือราชานรกงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่ทุกคนต้องเคารพนาย
ก็น่าสนใจดีนี่ แล้วฉันต้องทำอะไรก่อนล่ะ ก็เกิดอะไรขึ้น นั่นมันอะไรนะ
รีบหนีเร็ว เขาเป็นศัตรูของพวกเรา
อ่า นะครับผม ก็ตอนที่หนึ่งนะครับของอ่าระบบราชานรกก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากจะอ่านล่วงหน้านะครับผมก็ติดตามที่เพจผู้แปลได้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับผมแปลแปลกๆนะครับ